รายงานด่วนจากสถานีข่าว มายคราฟ ใกล้บ้านคุณ ในตอนนี้ได้มีสถานการณ์ฉุกเฉินกำลังจะมีปรากฏการณ์คลื่นความร้อน และกำลังจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้หมู่บ้านของพวกเราในอีก1วัน ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่าอุณหภูมิกำลังจะพุ่งสูงขึ้นสูง ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับอากาศที่กำลังจะร้อนขึ้นอย่างฉับพลัน จบการรายงานข่าว Minecraft ใกล้บ้านคุณในวันนี้ ผมนายสรยัตขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีครับทุกคน
เฮ้ย NJ ดูเหมือนว่าจะมีปรากฏการณ์คลื่นความร้อนเข้ามาที่หมู่บ้านเรานะ
เฮ้ยคลื่นความร้อนเหรอ ก็เข้าใจอยู่หรอกแต่ว่าคลื่นความร้อนเนี่ยมันจะร้อนสักแค่ไหนกันเชียวอ่ะ ปกติที่นี่ก็ร้อนเป็นปกติอยู่แล้ววะไม่เห็นต้องกังวลเลยนี่นาชิกกี้
NJ เธอนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ปรากฏการณ์คลื่นความร้อนน่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจากปกติหลายเท่าเลยนะเธอรู้หรือเปล่า
เฮ้ยชิกกี้นะนี่ตื่นตระหนกชะมัดเลยอ่ะ ไม่มีอะไรร้อนไปกว่าที่นี่ในตอนนี้แล้วล่ะ ฉันยังสบายชิวๆดูสิใส่เสื้อแขนยาวด้วย
เฮ้ยเธอไม่เข้าใจหรือไงว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นกว่าปกติหลายเท่า ที่เนี่ยมันร้อนอยู่แล้วก็จริง มันก็จะร้อนกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นนะพวกเราสองคนจะต้องเตรียมตัวรับมือกับปรากฏการณ์คลื่นความร้อนครั้งนี้เข้าใจไหม
เออโอเคโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนอนคิดกันแล้วกันนะ ว่าพรุ่งนี้จะรับมือยังไงดีอ่ะเศร้าซีจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเธอเนี่ยนะไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลยจริงๆ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เรามาหาวิธีป้องกันความร้อนกันดีกว่า
เฮ้ยมันไม่ร้อนหรอกนะ เชื่อฉันเธอแต่เดี๋ยวฉันจะช่วยคิดสักหนึ่งหรือสองหรือสามวิธีก็แล้วกัน
โอเคโอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ไอ้เอ็นเจ
งางเดี๋ยวฉันไปปั่นน้ำแข็งใสรอแล้วกันนะ
เฮ้ยพยายามอย่าให้โดนความร้อนจนเปื่อยล่ะเข้าใจไหม
รู้แล้วล่ะนะโถเอ้ยขี้กังวลชะมัดเลยอะชิกกี้เนี่ยนั่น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 
เช้าวันต่อมา อีเซโนเซ คือปอเตอร์ดาโคดายีดาคือรา โอ้ยวันนี้มันอากาศร้อนชะมัดเลยแฮะ ดูท่าทางแล้วเนี่ยที่ข่าวบอกจะเป็นจริงแฮะ ปรากฏการณ์คลื่นความร้อนกำลังก้าวเข้ามาแล้วสินะ พระอาทิตย์มันถึงได้จ้าขนาดนี้เนี่ย โอ้ my god เฮ้ยต้องรีบไปเตือน NJ ซะแล้วสิคงจะต้องเตรียมพร้อมหลายๆอย่างเลยไม่อย่างนั้นแล้วก็วันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้พวกเราจะต้องแห้งตายเป็นดอกไม้แห้งแน่นอนเลยอะเอาแหละ NJ เป็นยังไงบ้างกันนะ
เอ้ย ร้อนชะมัดเลยอ่ะโอ้ยทำไมอากาศมันร้อนขนาดนี้
เอ๋
เอ้
อยู่บ้านหรือเปล่าล่ะเนี่ย
ยโอ้ ย โอ้ยร้อน
ไอ้
เออร้อน
NJ
ร้อนจะตายอยู่แล้วเอ้ยร้อนร้อนร้อ
เฮ้ย
น
NJ
ฮะ ฮะเดี๋ยวคุณเฮ้ยชิกกี้ นายมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยร้อนนะเฮ้ยร้อนนะ
เฮ้ยร้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทำไมฉันรู้สึกร้อนขนาดนี้ปกติฉันเป็นคนขี้ร้อนซะด้วยสิ
โถ่เอ้ยเมื่อวานยังทำเป็นพูดดีอยู่เลยอะว่าใส่เสื้อแขนยาวไม่ร้อนไม่ร้อนกลัวอะไรปรากฏการณ์คลื่นความร้อนนี่ยังไม่ได้เข้าคลื่นความร้อนแบบเต็มตัวเลยนะเอ็นเจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้ายร้อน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 เฮ้ยร้อนจะตายอยู่แล้วเฮ้
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นก่อนเอ็นเจโอ้โหนี่สินะที่เขาบอกว่าความร้อนทำให้คนเป็นบ้าได้นะเฮ้ยใจเย็นก่อนเอ็นเจฉันบอกแล้วไงว่าเราต้องเตรียมตัวรับคลื่นความร้อนน่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะร้อนกว่านี้อีกนะ
ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะบ้าหรอแค่นี้ก็ร้อนจะตายอยู่แล้วอะไม่ไหวหรอกจิกกี้ฉันได้บ้าตายก่อนแน่เลยอ่ะ
<laughs> เอาแหละมาลองวิธีคลายความร้อนกันดีกว่าฉันว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยจะคลายความร้อนยังไงอ่ะ
เอาล่ะไปลองวิธีที่หนึ่งกันเลยวิธีคลายร้อนวิธีที่หนึ่งคือวิธีนี้การนอนแผ่หลาบนทุ่งหญ้าอันเย็นสบาย
เอ้ยเอ้ยเย็นกับผีนะสิโอ้โหยไม่มองท้องฟ้าบ้างเลยอย่างน้อยไม่มองท้องฟ้าก็มองหน้าฉันนิดหนึ่งไหม้ไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยร้อนกว่าเดิมเมียเจ๊เก้ เฮ้ย
เฮ้ยเอ็นเจเธอต้องใจเย็นๆนะเขาว่ากันว่าการนอนบนทุ่งหญ้าที่เย็นสบายน่ะจะทำให้เราเย็นสบายไปด้วยดูสิเอ็นเจ
เอ้ยเอ้ยมันอาจจะดูเย็นแต่มันไม่เย็นสักนิดเดียวเลยอ่ะแต่มันนายไม่ลองแหงนหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าดูบ้างเล่าเห็นไหมเห็นหรือเปล่านั่นนะพระอาทิตย์กำลังยิ้มแฉ่งให้ฉันอยู่แบบเนี้ยหัวกลมกลิกเลยอ่ะโอ้โหร้อนขนาดนี้อีกนิดหนึ่งฉันจะสุกอยู่แล้วเนี่ยชิกกี้ เฮ้ยร้อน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 เฮ้ย
ลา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 โอะเอ๊ะ
ตายแงแก่แบบเนี้ยพรุ่งนี้ฉันคงเป็นกระต่ายแดดเดียวแง้มแง้มเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเป็นอะไรของเธอเอ็นเจ
ร้อนอ่ะ เฮ้ยก็วิธีของนายอะมันไม่ได้ผลเลยอ่ะเฮ้ยฉันร้อนจะตายอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยโทษทีเอ็นเจฉันลืมไปว่าแดดมันแรงมากๆเลยอ่ะวันเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะนะเราจะต้องมีร่มซะหน่อยยังไงล่ะ
เฮ้ยก็จริงของนายอ่ะ
เอาแหละมาลองวิธีที่2กันเลยดีกว่าเอ็นเจ
วิธีที่สองคืออะไรอ่ะ
วิธีที่2น่ะนะคือการสร้างศาลายังไงล่ะการที่เราสร้างศาลาน่ะนะจะทำให้เรามีร่มซึ่งนั่นก็จะทำให้เราไม่โดนแดดอีกต่อไป
ว้าวก็เป็นไอเดียที่ดูดีอยู่หรอกนะ
พอเราสร้างศาลาเสร็จเนี่ยเธอก็จะไม่โดนแดดพอเธอไม่โดนแดดเนี่ยเธอก็จะได้รับลมธรรมชาติเต็มๆยังไงล่ะ
โอ้เจ๋งแจ๋วเอ้ยถึงนายจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่ว่าไอ้ศาลาเนี่ยมันก็กันแค่แสงแดดแต่ไอร้อนอ่ะมันก็ไม่ได้หายไปอยู่ดีอะชิคกี้
เฮ้ยฉันคิดเรื่องนั้นมาแล้วเอ็นเจใจเย็นๆนี่ยังไงล่ะสิ่งที่จะทำให้มันเย็นขึ้น
เอ้ยยังร้อนอยู่เลย ฮะ เฮ้ยดาวกระจาย
เฮ้ยดาวกระจายอะไรของเธอล่ะอันนี้คือพัดลมต่างหากเล่า
อ๋อ เฮ้ยเจ๋งแจ๋วเลยนี่นา
นี่ไงฉันจะทำการติดพัดลมแบบนี้ให้ทั่วเลยเอ็นเจ
ว้า
ดูนี่นะถ้าฉันติดพัดลมเยอะๆแบบนี้แล้วก็มันก็จะเย็นมากๆยังไงล่ะ
โอ้โหถ้าเป็นลมเยอะขนาดเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขนลุกแหงมๆเลยอ่ะ
เฮ้อเย็นจนขนลุกเลยแหละ NJ คอยดูนะนี่ไงล่ะโอ้โหพัดลมเยอะขนาดนี้
วู้ ฮู้ ศาลาแห่งลมแล้วอย่างเงี้ย
เอาแหละไม่ใช่แค่นั้นนะ NJ การที่จะทำให้พัดลมมันทำงานได้นะจะต้องวางเครื่อง generator หรือก็คือเครื่องผลิตไฟฟ้าแบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำการต่อไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปกับเครื่องพัดลมพวกนี้ให้หมดเลย
ว้าว
สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือการใส่เชื้อเพลิงเข้าไปยังไงล่ะ
ว้าวเจ๋งแจ๋วเลยระบบพลังงานไฟฟ้า
ใช่แล้วโดยครั้งเนี้ยฉันจะใช้เชื้อเพลิงเป็นถ่านเพื่อเอามาผลิตไฟฟ้าใส่เข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วก็กดเปิดเครื่องเลยนี่
โอ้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  ยสัมผัสได้เลยถึงความเย็น
เฮ้ยเป็นไงบ้างล่ะ NJ โอ้โหพัดลมแรงสุดๆไปเลย
เย็นสุดๆไปเลยอ่ะ
เอาล่ะ NJ เดี๋ยวฉันไปเอาวิธีที่3มาให้นะเธอรอตรงนี้ก่อนแป๊บเดียว
เข้าใจแล้วเย็นสบายเย็นสบาย โอ้โอ้เย็นชะมัดเลยอ่ะไม่เคยรู้สึกเย็นกว่านี้เอ๊ะแต่ว่าทำไมรู้สึกเหมือนโอ้ยมันแรงไปหรือเปล่าอ่ะโอ้ทำไมรู้สึกเหมือนมันแรงขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงไปไหมอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวนี่ไม่ใช่แล้วเฮ้ยทำไมได้กลิ่นไม่ไหม้เฮ้ยเฮ้ยชิคกี้
ลอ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 โอ้เดี๋ยวนะฉันลืมบอกไปว่าถ้าเกิดเปิดแรงเกินไปล่ะก็มันมีโอกาส overheat นี่นะเพราะว่าอากาศมันร้อนเฮ้ยต้องรีบกลับไปบอก NJ ซะแล้ว NJ NJ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  NJ เป็นอะไรหรือเปล่า NJ
ชิคกี้ไหนที่มันไม่ลอกขอบเอาซะเลย
เฮ้ยโอ้ my god ลืมไปเลยน้องๆทุกคนครับในวันที่อากาศร้อนมากๆน่ะถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันร้อนเกินไปมันอาจจะระเบิดได้นะเพราะฉะนั้นอย่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามากเกินไปจะมันระเบิดล่ะเข้าใจไหม
ไม่อย่างนั้นจะจีแงแกมันฉันเนี่ยแหละ
เฮ้ย NJ จะเป็นยังไงบ้างนะในตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นกว่าเดิมแล้วครับน้องๆทุกคนต้องเข้าไปเช็ค NJ ซะหน่อยแล้วเฮ้ยเอ้ย NJ
ชิกกี้มาแล้วเหรอรู้เปล่าว่าฉันคิดวิธีดีๆออกแล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนที่จะคิดวิธีดีๆออกอะนี่ฉันเอาแตงโมมาฝากนี่แตงโมเย็นๆ
โอ้ยขอบคุณนะโอ้ยได้กินแตงโมเย็นๆในวันที่อากาศร้อนแบบนี้ก็สบายร้อนแช่น้ำ
ใช่แล้วแหละการกินของเย็นๆในวันที่ร้อนๆน่ะก็ช่วยได้เหมือนกันวิธีเนี้ย
ก็จริงของนายมาดูวิธีของฉันดีกว่าวิธีที่เท่าไหร่แล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะวิธีที่4แล้วมั้ง
โอเคงั้นวิธีต่อไปก็คือเห็นนี่หรือเปล่าล่ะ
โอ้อ่างอาบน้ำอย่างนั้นเหรอ
โอ้เนี่ยนะอ่างอาบน้ำพรีเมียมผลิตจากหินที่เย็นสุดๆไปเลยนะ
โอ้โหนี่เธอสั่งมาเพื่อการนี้เลยอย่างนั้นเหรอใหม่เอี่ยมเลยอะ
อันดับแรกนะมันก็คือต้องเปิดน้ำยังไงเรา
โอ้โหแจ๋วเลยโอ้น้ำเย็นเจี๊ยบน้ำเย็นเจี๊ยบ
เฮ้ยพอเสร็จแล้วก็แช่น้ำยังไงล่ะวิธีของฉันก็คือการลงไปแช่น้ำ อย่างนี้
โอ้โห ดูแล้วก็เย็นแฮะอย่างเงี้ย อุ้ยโอ้โหเธอกินแตงโมไปด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
มันก็ใช่นะสิไอ้แบบนี้มันก็ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้สุดยอดเลยอะเอ็นเจใช่แล้วแหละวิธีนี้ก็สามารถช่วยดับร้อนได้เหมือนกัน เออโอเคถ้าอย่างนั้นฉันไม่กวนเธอแล้วนะเดี๋ยวฉันมาใหม่
เอ้ยโอเคแล้วเจอกันนะชิกกี้
โอเคไว้เจอกันเอ็นเจ
นั่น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 
เอ้ยกินไปแช่ไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนี่ยเอาแหละของฉันก็ไปหาไอติมกินบ้างดีกว่าอยากกินไอติมจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันสวรรค์จะจัดไปเลยอะเฮ้ยเย็นสบาย
เช้าวันต่อมา เฮ้ยเอาแหละเอาแหละไม่ได้เจอเอ็นเจตั้งแต่เมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เอานี่แตงโมมาฝากตั้งเยอะแน่ลุงกำนันให้มาซะเยอะเลยเฮ้ยเอ็นเจ เธออยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยเอ็นเจ
โอ้ฉันอยู่ในห้องน้ำ
เอ๊ะ ในห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้
เฮ้ยแช่น้ำอีกแล้วล่ะสิเธอเนี่ยเอ๊ะ
ว โอ้ชิกกี้เฮ้ยเย็นสบาย
เฮ้ยเธอแช่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอ็นเจไม่ขึ้นมาสักทีล่ะ
ก็เมื่อวานอ่ะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะเธอแช่น้ำตั้งแต่เมื่อวานเลยอย่างนั้นเหรอ
อ๋อก็ใช่ละสิ
จะบ้าหรือไงเนี่ยเอ็นเจแช่นานขนาดนั้นมันไม่ดีนะร่างกายน่ะ
โอ้ว่าแต่เห็นนายว่าถืออะไรมาอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันเกิดเฮ้ยฮึบว้า
เฮ้ยโอ้ my god เดี๋ยวนะเอ็นเจ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอล่ะเนี่ยฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันอย่างนั้นเลย
นี่มันแปลกเกินไปแล้วเอ็นเจ เธอตัวบวมขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เฮ้ยตัวบวมอะไรอะปกติโอ้เอ๊ะเอ๊ะยายเฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ยชิคกี้ทำไมตัวฉันอืดมันถึงอ่างอย่างเงี้ยล่ะเนี่ย
เฮ้ย ดูเหมือนว่าเธอจะแช่น้ำนานเกินไปหรือเปล่าเอ็นเจ
โอ้ no จะทำยังไงอ่ะเฮ้ยตัวฉันบวมแบบนี้
เฮ้ยเธอเล่นแช่ ไม่ใช่แค่แช่น้ำแล้วนี่เธอทั้งแช่น้ำทั้งกินแตงโมที่ฉันให้ไปหมดเลยอย่างนั้นเหรอ
แหมก็มีบ้างอะทำไมเยอะไม่ได้เลย
โอ้โหแล้วแช่น้ำตั้งแต่เมื่อวานไม่แปลกใจเลยที่ทำไมตัวบวมเป่งขนาดเนี้ยเอ็นเจ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมีวิธีแก้ไหมเนี่ยฉันรู้สึกเหมือน หายใจไม่ค่อยออก
เฮ้ยโอ้ my god เอ็นเจทำใจดีๆไว้ก่อนเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก
เฮ้ยเอ็นเจ
โอ้ยโอ้ยร้อนแบบนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะฉันจะต้องไปที่นั่นที่ที่มันเย็นกว่านี้งั้นก็ไปเลยแล้วกันที่นั่นโอ้ย โอ้ยฉันจะต้องเดินทางไปที่นั่น ไป ที่นั่นเลย
เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหายร้อนสักทีละเนี่ยประเทศนี้ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเอ๊ะ
โอ้ยเอ้ยต้องเดินทางไปที่นั่นเอ้ยต้องไปที่นั่นให้ได้ร้อนไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้นี้มัน NJ ไม่ใช่เหรอตัวยังไม่หายบวมอีกเหรอนะแล้วแถมบอกว่าจะไปที่นั่นที่นั่นไปที่ไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยช่างเถอะเอาเป็นว่าฉันเข้าไปตากแอร์ในบ้านดีกว่าร้อนชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยต้องไปที่นั่นให้ได้ โอ้ยเฮ้ยฉันจะต้องไป ที่นั่นให้ได้ เฮ้ยฮึบเฮ้ยเฮ้ยฮึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยฉัน จะต้อง ไป ให้ถึงที่นั่นให้ได้เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อย โอ้ โอ้ โห ในที่สุดฉันก็มาถึงที่นี่สักที โอ้ยอากาศเย็นสบายและที่นี่ก็คือขั้วโลกเหนือยังไงเล่า โอ้ยไม่มีอะไรเย็นไปกว่านี้อีกแล้วเฮ้ยอยากจะทิ้งตัวลงนอน เฮ้ยที่นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยอย่าฟินโอ้ เอ๊ะ เฮ้ยอะไรเข้าปากเฮ้ยรสชาติเหมือนโอ้ เอ๊ะ เออเอ๊ะ เอ๊ะ อา เทล อาเทล ไอ้เอ้ยโอ้มันหนาวเฮ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ก็หนาวเกินโอ้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยหนาวจะตายแล้วชิคกี้